โกรธดับหลับเป็นสุข ฆ่าอะไรใจเยือกเย็นไม่เป็นทุกข์ ประสบสุขเกษมสันต์ทุกวันหนอ ฆ่าโทสะกิเลสหนักเลิกถักทอ ย่อมเกิดก่อไมตรีจิตชื่นชิดกัน พาลชนชอบเกลียดโกรธแม้โทษร้าย นึกเสียดายหวงแหนไว้ไม่ห่างหัน ความสะใจยอดมันหวานสคลานคลัน แม้โศกศัลย์วันคืนทุกข์ติดคุกตรม ส่วนบัณฑิตท่านนิยมชมชอบฆ่า ความโกรธาขับออกไปไม่ขื่นขม จึงเยือกเย็นเป็นสุขใสไร้ระทม รับอารมณ์สมดังบทพุทธพจนา ฆ่าความโกรธขัดข้องไม่หมองสี สุขทันทีดวงจิตพลันเกิดหรรษา ไฟร้อนมันดับสนิทหมดฤทธิ์ลา เอนกายาหลับเป็นสุขทุกราตรี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ศึกษาพระไตรปิฎกพร้อมอรรถกถา ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ขอถวายเป็นพุทธบูชาในวันธรรมสวนะ ขึ้น 15 ค่ำ กลางเดือน 12 วันลอยกระทง ธนัญชานีสูตร จากสังยุตตนิกายสขาทวรรคความว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวิหารเวรุวัน อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต กรุงราชคฤห์ ก็โดยสมัยนั้นแล นางพรามณีชื่อธนัญชานีแห่งพราหมณ์ผู้ภารทวาชโคตรคนหนึ่ง เป็นผู้เลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ครั้งนั้นแล นางธนัญชานีพรามณีกำลังนำพัดเข้าไปเพื่อพราหมณ์ภารทวาชโคตร ก้าวเท้าพลาดจึงเปล่งอุทาน3 ครั้งว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เมื่อนางธนัญชานีพรามณีกล่าวอย่างนี้แล้ว พราหมณ์ภารทวาชโคต ได้กล่าวกับนางธนัญชานีพรามณีว่า ก็หญิงถอยนี้กล่าวโทษของสมณะโล้นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ว่าที่ไหนๆ นายหญิงถอย บัดนี้เราจะยกวาทะต่อพระศาสดาของเจ้า นางธนัญชานีพรามณีกล่าวว่า พราหมณ์ ฉันยังไม่เห็นบุคคลผู้จะพึงยกถ้อยคำต่อพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นในโลก พร้อมด้วยเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมด้วยสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ พราหมณ์เอาเถิด ท่านจงไป แม้ไปแล้วท่านก็จะรู้เอง ลำดับนั้นแลพราหมณ์ภารทวาชโคตโกรธขัดเคืองใจ เดินเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว ได้สนทนาปราศัยกันกับพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พราหมณ์ภารทวาชโคตนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า บุคคลฆ่าอะไรได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าอะไรได้ย่อมไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดม พระองค์ย่อมชอบใจการฆ่าทำอะไรเป็นธรรมอันเอก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบด้วยคาถาว่า บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศก ดูก่อนพราหมณ์ พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธ อันมีรากเป็นพิษ มียอดหวาน เพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธนั้นได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศกเลย เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พราหมณ์ภารทวาชโคตได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระองค์ช่างไพเราะแจ่มแจ้งชัดเจนนัก พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยปริยายเป็นอันมาก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่า คนมีจักษุย่อมเห็นรูปได้ ฉะนั้น ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญ กับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระโคดมผู้เจริญด้วยเถิด พราหมณ์ภารทวาชโคตได้บรรพชาได้อุปสมบทแล้วในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ท่านพระภารทวาชะอุปสมบทแล้วไม่นาน หลีกไปอยู่ผู้เดียวไม่ประมาท มีความเพียร มีจิตตั้งมั่นอยู่ ไม่นานเท่าไหร่นัก ก็กระทำให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษอันยอดเยี่ยม เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ซึ่งกุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ มีความต้องการ ด้วยปัญญาเป็นเครื่องรู้ยิ่งในปัจจุบันนี้เข้าถึงอยู่ ได้ทราบว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นอีกเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ก็แหละท่านพระภารทวาชะได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังนี้แล อรรถกถาธนัญชานีสูตร บทว่าอุทานังอุทาเนสิ ความว่า ถามว่าเพราะเหตุอะไร นางพรามณีจึงได้เปล่งวาจา ได้ยินว่า พราหมณ์สามีนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อนางกล่าวว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็ปิดหูเสีย เป็นคนกระด้างเสมือนตอไม้ตะเคียน ส่วนพราหมณีเป็นอริยสาวกผู้โสดาบัน พราหมณ์เมื่อให้ทาน ย่อมให้ข้าวปลายาตมีน้ำน้อยแก่พราหมณ์500 คน พราหมณีได้ให้โภชนะมีรสเลิศต่างๆแก่หมู่ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ในวันที่พราหมณ์ให้ทาน พราหมณีได้อังคาสด้วยมือของตน เพราะอยู่ในอำนาจของพราหมณ์นั้น และเพราะรักความตระหนี่เสียได้ แต่ในวันที่พราหมณีให้ทาน พราหมณ์ก็หนีออกจากเรือนไปแต่เช้าตรู่ ต่อมาวันหนึ่ง พราหมณ์จึงปรึกษากับพราหมณี เชิญพราหมณ์500 คนมาแล้ว กล่าวกับพราหมณีว่า แน่แม่จำเริญ พรุ่งนี้พราหมณ์500 คนจักบริโภคในเรือนของเรานะ นางถามว่าฉันจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะพราหมณ์ พราหมณ์กล่าวว่า ไม่มีกิจอะไรอื่นที่เจ้าจะต้องช่วยดอก คนเหล่าอื่นจะกระทำการหุงต้มและอังคาทั้งหมด ข้อที่เจ้ายืนก็ดีนั่งก็ดีจามก็ดีไอก็ดี ทำการนอบน้อมแก่สมณะโลนั้นว่า นะโมพุทธัสสะนั้น พรุ่งนี้เจ้าอย่าทำสิ่งนั้นสักวันหนึ่งเถิด ด้วยว่าพราหมณ์ทั้งหลายได้ยินดังนั้นแล้วจะไม่พึงพอใจ เจ้าอย่าทำเราให้แตกจากพราหมณ์ทั้งหลายเลย นางกล่าวว่า ท่านจะแตกจากพราหมณ์ก็ดีจากเทวดาก็ดี ส่วนฉันระลึกถึงพระศาสดาไม่นอบน้อม ไม่สามารถที่จะอดกลั้นอยู่ได้ พราหมณ์กล่าวว่า แน่แม่มหาจำเริญ ก่อนอื่นเจ้าต้องพยายามปิดประตูบ้านในบ้าน100ตระกูล เมื่อไม่สามารถจะปิดปากที่จะพึงปิดด้วยนิ้วทั้งสองช่วงเวลาที่พวกพราหมณ์บริโภค พราหมณ์นั้นแม้พูดซ้ำซากอย่างนี้ ก็ไม่อาจห้ามได้ด้วยความรัก จึงถือเอาพระขรรค์ที่วางไว้บนหัวนอนกล่าวว่า แม่มหาจำเริญ เมื่อพราหมณ์นั่งประชุมกันอยู่พรุ่งนี้ ถ้าเจ้านมัสการสมณะโลนั้นไซ เราจะเอาพระขรรค์เล่มนี้สับเจ้า ตั้งแต่พื้นเท้าจนถึงปลายผม ทำให้เป็นกองเหมือนหน่อไม้ ดังนี้แล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ถ้าเจ้ายังอยู่ในเรือนของเราไม่ทำตามที่เราปรารถนา ยังจะพูดอยู่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆดังนี้ เราจะเอาพระขรรค์นี้บั่นเจ้าตั้งแต่เท้าจนถึงศีรษะเหมือนบั่นหน่อไม้ ส่วนพระมณีผู้อริยสาวิกา ไม่มีความหวั่นไหวเหมือนแผ่นดิน ไม่มีความสะทกสะท้านเหมือนภูเขาสิเนรุราช เพราะฉะนั้น นางจึงกล่าวกับพราหมณ์นั้นอย่างนี้ว่า ท่านพราหมณ์ ท่านจะตัดอวัยวะน้อยใหญ่ของฉันก็ตาม ฉันจะไม่เว้นจากพระศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเลย ท่านไม่อาจห้ามฉันจากพระชินเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอาศัยของฉันได้ดอก ท่านจะตัดหรือจะต้มฉันก็ตามทีเถิด ฉันก็ยังได้ชื่อว่าเป็นธิดาของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐแล้ว ธนัญชานีพรามณีขู่พราหมณ์ผู้คุกคาม จึงได้กล่าวคาถา500คาถาด้วยประการฉนี้ พราหมณ์ไม่อาจจับต้องหรือตบตีพรามณีกล่าวว่า แม่มหาจำเริญ เจ้าจงทำตามที่เจ้าชอบใจเถิด แล้วก็โยนพระขรรค์ไปบนที่นอน ในวันรุ่งขึ้น จึงให้สร้างเรือนฉาบด้วยของเขียวสด ให้ประดับด้วยข้าวตอกหม้อน้ำเต็มด้วยน้ำดอกไม้ และของหอมเป็นต้นในที่นั้นๆแล้วให้จัดข้าวปรายาตมีน้ำน้อยปรุงด้วยเนยข้นเนยใสน้ำตาลกรวดและน้ำผึ้ง แล้วให้บอกเวลาแก่พราหมณ์500 คน ฝ่ายพราหมณีเองอาบน้ำหอมแต่เช้าตรู่ นุ่งผ้าใหม่มีราคา 1,000 เอาผ้ามีราคา500เฉวียงบ่า ประดับด้วยเครื่องประดับทุกอย่าง ถือทัพพีทอง อังคาสเลี้ยงดูพวกพราหมณ์ในโรงอาหาร น้อมนำอาหารไปให้พราหมณ์นั้น ผู้นั่งในแถวเดียวกับพราหมณ์เหล่านั้น ลื่นล้มลงที่กองไม้ที่เขาเก็บไว้ไม่เรียบร้อย ทุกขเวทนาเกิดขึ้นแก่นาง เพราะกระแทกในการลื่นล้มลง ขณะนั้น นางระลึกถึงพระทศพล แต่เพราะนางสมบูรณ์ด้วยสติ นางก็ไม่ทิ้งถาดข้าวปรายาต ค่อยๆวางลงที่พื้นประคองอัญชลีขึ้นเหนือเศียร ในท่ามกลางพราหมณ์500 คน แล้วน้อมอัญชลีไปทางพระเวฬุวันวิหาร ได้เปล่งอุทานนี้ ก็การนั้นบรรดาพราหมณ์เหล่านั้น บางพวกบริโภคเสร็จแล้วบางพวกกำลังบริโภคบางพวกพอลงมือ บางพวกเพียงวางโภชนะไว้ข้างหน้า พราหมณ์เหล่านั้นพอได้ยินเสียงนั้นเป็นเสมือนถูกค้อนเท่าภูเขาเสนรุราชฟาดลงบนศีรษะ และเหมือนถูกเหลาแทงที่หู เสวยทุกขโทมนัสโกรธว่า พวกเราถูกคนนอกลัทธินี้ลวงพวกเราให้เข้ามาสู่เรือน จึงทิ้งก้อนข้าว คายสิ่งที่อมไว้เป็นเหมือนกาเห็นธนู พรางด่าพราหมณ์พากันหลีกไปคนละทิศคนละทาง พราหมณ์เห็นพวกพราหมณ์ต่างพากันแยกไปอย่างนั้น มองนางพราหมณีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าคิดว่า พวกเราเห็นภัยนี้แล จึงขอร้องนางมหาจำเริญตั้งแต่วันวานก็ไม่ได้ จึงด่านางพราหมณีโดยประการต่างๆบทว่าวประสังกมิความว่า พราหมณ์ไปด้วยคิดว่าพระสมณโคดมผู้อันชาวบ้านชาวนิคมและชาวแว่นแคว้นบูชาแล้ว ใครๆไม่อาจจะไปกล่าวว่าคุกคามอย่างใดๆได้ จำเราจะถามปัญหาสักข้อหนึ่ง จึงได้แต่งคาถาว่ากิงสุคัตวาเป็นต้น แล้วคิดว่า ถ้าพระสมณโคดมจะกล่าวว่า เราชอบใจการฆ่าบุคคลชื่อโน้น เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะข่มท่านว่า ท่านปรารถนาจะฆ่าเราชนที่ท่านไม่ชอบใจ ท่านเกิดมาเพื่อจะฆ่าโลก ความเป็นสมณะของท่านจะมีประโยชน์อะไรเล่า ถ้าสมณโคดมจะกล่าวว่า เราไม่ชอบใจการฆ่าใครๆ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะข่มว่า ท่านไม่ปรารถนาจะฆ่ากิเลสมีราคะเป็นต้น เพราะเหตุไร ท่านจึงเป็นสมณะเที่ยวไป ดังนั้นปัญหาสองเงื่อนนี้ พระสมณโคดมจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดังนี้แล้วก็หลีกไป บทว่าสัมโมธิความว่า พราหมณ์ไม่แสดงความโกรธ เพราะตนเป็นบัณฑิต จึงกล่าวถ้อยคำไพเราะชื่นชมกัน จบธนัญชานีสูตร พร้อมอรรถกถาธนัญชานีสูตร ด้วยประการฉนี้แล